สวัสดีค่ะฟอร์ดนกเลดี้ค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะคะ แล้วก็ปล่อยรถอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวนกจะพามาชมนะคะ โชว์รูมของเราเราก็พร้อมรถแต่งนะคะ วันนี้บอกเลยว่าปล่อยรถหลายคันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนกจะพาไปชมนะคะ นกขออนุญาตกลับกล้องนะคะ สักครู่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ นี่คือโชว์รูมของเรานะคะ มาง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ที่ตม71 เลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถนะคะสำหรับลูกค้าเลยค่ะ พร้อมนะคะ รถ test drive ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะสปอร์ต Stormtrak Wildtrak Everest นะคะ แล้วก็ Raptor ค่ะ มีให้ทดลองขับกันเลยค่ะเข้ามาโชว์รูมนะคะ เราก็จะมีรถนะคะอยู่ที่ 4 คันค่ะ อันนี้มาโชว์นะคะที่โชว์รูมของเราเลยนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัว Ranger Sport นะคะ แล้วก็รุ่น Everest Sport ค่ะ Everest Wildtrak แล้วก็รุ่น Stormtrak กันค่ะ โชว์รูมของเรากว้างขวางนะคะ ใหญ่นะคะ เป็นฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ เดี๋ยวนกจะพาไปชมนะคะ รถภายนอกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เซลล์นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ส่วนศูนย์บริการค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ศูนย์บริการของเรานะคะ จะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ใครที่เข้ามานะคะ ก็จะมีนัดหมายนะคะ อย่างนี้ให้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็รถเข้าศูนย์บริการเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถนะคะ ที่พร้อมที่จะส่งมอบค่ะ ก็จะมีรุ่น Raptor นะคะให้ชมเลยค่ะ Raptor 2.0 เลยค่ะ คันนี้นะคะ แต่งอะไรกันบ้างเดิมๆแล้วนะคะ ก็แต่ง แบบนี้ค่ะ คือเดิมๆของเขาเลยค่ะ นี่คือ Raptor 2.0 นะคะ พร้อมตัว roll bar นะคะ เหล็กของ Hamer ค่ะ นี่เสริมนะคะ ตัวชุดเหล็กนะคะ เป็นของ Hamer ค่ะ ตัว จะมีท่อนะคะ เสริมให้สองข้างนะคะ แล้วก็ตัวห่วงลากค่ะให้ด้วยค่ะ นี่ก็คือตัว Raptor ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตัว Eco Sport นะคะ รุ่นเก่าอันนี้ก็จะเป็นทรงสุลต่านนะคะ สีเทาไทเทเนียมพัดขับเคลื่อน2ล้อค่ะคันนี้เป็นคันสุลต่านแล้วก็แรป ครึ่งคันด้วยค่ะ นี่เป็นแบบนี้แพนด้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เบรกเขียวเลยค่ะ ตัว จานเบรกนะคะ 410 มิลตัวฮับนะคะ สีทองค่ะ แล้วก็ 20Z นะคะ ตัวนี้จานเบรก 410 มิล ด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot ค่ะ สีขาวมุกค่ะ อันนี้คันสีดำก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Everest Sport นะคะ กระจังหน้าค่ะ Victor V1 ค่ะ แล้วก็ชุด Victor เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ built-in sensor ให้เรียบร้อยค่ะล้อแม็กขนาด 20 นิ้วยางโตโยค่ะ RT วิ่งดีๆทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ นี่ก็คือคันสีดำค่ะ สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Raptor ค่ะ มาดูอีกคันนะคะ ก็พร้อมส่งมอบอยู่นะคะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นรุ่น Everest นะคะ Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ Victor นะคะ V2 พร้อมมานะคะ ตัวเล็ก 1 ตัวเลยค่ะ ไฟนะคะอัจฉริยะเป็นไฟ Matrix LED ชุดกันชนหน้านะคะ เป็นชุดสเกิร์ตค่ะของ Victor ค่ะ ล้อใหม่นะคะ ขนาด 20 นิ้ววายก้านยาวค่ะ พร้อมตัวนี้ค่ะปีกนกค่ะ เป็นปีกนกของ Profender ค่ะ ปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อลดการกินหน้ายางคิ้วล้อแบบฟันเฟืองขนาด 3 นิ้วมีกล้อง 360 องศาติดเบ้ามือจับให้เรียบร้อยพร้อมคิ้วกันสาดเลยค่ะ แล้วก็ wrap ครึ่งคันนะคะ เป็นแบบหมีแพนด้าค่ะ ที่เขาเรียกว่า หมีแพนด้าหมีแพนด้า <laughs> อันนี้ก็ wrap ครึ่งคันสีดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นชุด Victor ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่อหลอกนะคะ รูป infinity ค่ะ อันนี้เลือกได้นะคะ สามารถเลือกแบบเหลี่ยมนะคะ หรือแบบ infinity ก็ได้ค่ะ นี่ก็คือ Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ นี่ก็คือในส่วนของ รุ่นนะคะที่เรานะคะนำรถมาเข้าศูนย์ค่ะ รอสักครู่นะคะเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของรถนะคะ มาเข้าศูนย์บริการค่ะ นี่ใครไม่เคยหน้าเหล็กนะคะ เคยเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเหล็ก Extreme นะคะ ส่วนมากๆค่ะ เป็นแนวออฟโรดนะคะฝากระโปรงทรงฟิตค่ะ รูปม้า เอ้ย รูปวัวกระทิงนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นชุดเหล็กค่ะ หล่อเลยค่ะ ตัวนี้แต่งเต็มมากเลยนะคะ ยกด้วย 3 นิ้วค่ะ เปลี่ยนชุดยกนะคะ เป็นของ Profender sub tank ปรับความนุ่มหนึบค่ะ Offset -0 Offset -44 เลยนะคะ ตัวแม็กขนาด 20 นิ้ว รับกับยางโตโยค่ะ RT ไม่ดีทุกสภาพเส้นถนนเป็นแบบแนวออฟโรดค่ะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น Everest นะคะ เอ้ยไม่ใช่สิคะ คันนี้เป็นรุ่น Ranger Wildtrak ค่ะ V6 เลยนะคะ เครื่องยนต์ 3.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 250 แรงม้า และมีอยู่ที่ 600 นิวตันเมตร ใครที่ชอบความแรงความเร็วนะคะ แต่งเต็มนะคะ ก็จัดตัวนี้ได้เลยค่ะ บันไดข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายพร้อมกับประตูด้านข้างค่ะ roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Extreme ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะแผ่นปิดกระบะท้าย FORD 2 Acrylic นะคะ แล้วก็ตัวกันชนเหล็กของ Hamer ค่ะ นี่เลย นี่ก็เป็นรุ่น Storm R Everest Wildtrak นะคะ นี่ค่ะ คันนี้ค่ะ เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กของรุ่น Stormtrak นะคะ เปลี่ยนแค่ยางค่ะ เป็นยาง Toyo AT ค่ะ ตัวนี้เป็นลายเอกลักษณ์ของรุ่น Stormtrak เลยนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า FORD โอเค นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรถเข้าศูนย์บริการนะคะ ก็จะเป็นที่นำรถนะคะ เข้าศูนย์บริการเช็คระยะต่างๆเลยค่ะ โอเค ก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ นกลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ